เดี๋ยวมามือนี้ผมจะอวยพรให้ศรัทธาไทยคู่สุทาน มาในงานมือนี้ให้ดีได้คู่สุคน ขอให้สุขลื่นล้นสมดังมนุหมาย อันตรายภัยทุกข์อย่าได้เวินขันมาไกล อย่าหัว ความเจ็บเป็นเข็นไข่เคยมีก็ให้สวง มีพยาธิทั้งปวงอย่ามาขวางอยู่ข้างให้ไก่ข้างแม่นสวงเศร้า คุณพ่อคุณแม่เอ๋ยเบาทั้งกายให้ทั้งไข่เบาทั้งใจอย่าอุกอัง แม่นสิเดินหรือย่างหรือสิลูกน้อย่างใหญ่ ขอสุมเจ้า อย่าอ่อนแหง ลาให้แข็งแรงไปหน้าหูตาแก้งสว่าง สนุกเดินสนุกย่าง สนุกแอขันแอนฟอนได้นอน บ้าน กล่อมหอเงิน ได้นอน บ้าน กล่อมหอเงิน โอ้ย โอ้ย ละนาม